ครับตัวนี้เป็นกบโจรสลัดนะครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ ขนาด 4.3 เซนนะครับ เบ็ดเป็น Owner 2O นะครับ พร้อมกาดสลิงนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับพื้นท้องถ่วงด้วยระบบพิเศษนะครับ ลดปัญหาการตีเหยื่อไปแล้วเหยื่อหงายท้องนะครับ เคลือบด้วยอีพ็อกซี่ใสนะครับ เงางามแข็งแรงนะครับ มีเสียงในตัวนะครับ แอคชั่นสุดยอดนะครับ ตัวนี้หายาก เรามาดูแอคชั่นกันเลยครับ สับทียิบครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ ตกน้ำเสียงดังนะครับ ชัดเจน หนักดีตีไกลครับริบ นี่นะครับ สับทียิบเลยนะครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ ดูครับดู action นะครับ สับทียิบ สุดยอดครับตัวนี้ ตัวเหยื่อลอยน้ำนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ